ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าวัดสวัสดีจ้ามื้อนี้ได้มามื้อ
คุยกับเราแล้วเด้อ
นั่นเนาะได้มาเห็นหน้าเห็นตากันสุผู้สุคนเนาะเฮาก็ได้เนาะมาได้เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้มันหยังเนาะจะถามหยังเนาะนี่ถาม
เอ้ามื้อนั้นนั่นมาพ้อกันอยู่ดอนปูตาแม่นบ่แม่
จ้ามาพ้อกันอยู่ดอนปู่ตาเนาะ
ถาม ค่ะ
จ้า
มื้อนั้นคือวันที่เท่าใดของมื้อนั้น
มา
มื้อนั้นวันที่เท่าไหร่ล่ะค่อยลืม
ก่อนหวยออกนี่เนาะ
จ้าสิบห้าบ่
อืมประมาณนี้เนาะแม่เนาะโค้งสุดท้าย
จ้าสิบห้ามื้อนั้นวันที่สิบห้าจ้า
โค้งสุดท้าย
มื้อปู่ให้นะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นให้เลขนะปู่เพิ่นฝัน
ค่ะ
ปู่เพิ่นฝันว่ามีคนมาให้เลขเพิ่นสองเจ็ดกับสามหก ปู่เพิ่นก็บอกว่าซื้อเอาเด้อหลานเอ้ยว่าซั่นลูกหลานเอ้ยได้คันใดก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างนำปู่ปู่เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ปูนี่ก็คือพ่อจ้ำเนาะจ้ะ
จ้า ปู่ก็คือเป็นจำนี่ล่ะจ้านี่เฮือนเพิ่นล่ะจ้าเฮือนปู่ล่ะนี่เฮือนจำล่ะนี่จ้า
ค่ะ คือบ้านพ่อจ้ำนะคะ
จ้าเฮือนพ่อจำปู่จำเพิ่นนี่ล่ะก็มา
ค่ะ
ว่ามื้อนี้ก็ว่าจะคล้องเออได้หน่อยก็มาให้ปู่หน่อยเนาะ
ค่ะ
มาซอยปู่นี่ล่ะบัดนี้มาฮอดมื้อนี้ปู่เพิ่นละเว้าให้ฟังแหม ปู่เพิ่นละว่าเออลูกหลานเอ้ยงวดนี้ปู่ อันปู่ตาละฝันว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าอั่นพระเทพเอาเด็กน้อยมาให้เพิ่นผู้หนึงเพิ่นละอุ้มเอาว่าซั่นล่ะเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า ในความฝันเพิ่นว่าสิมีรถสิมาจอดอยู่เฮือนปู่ปู่ว่าเนาะ
ค่ะ
อันเพิ่นปู่ก็เลยว่าโอ้รถคันนี้คันคันมีรถมาจอดมันก็ออกเลขรถคันที่มาจอดหั่นล่ะปู่เพิ่นเว้าเนาะ ปู่เลยว่าโอ้แม่นอีหลีปู่เพิ่นว่าน่ะมาฮอดมื้อนี้ เออเลขออกรถคันนี้อีหลีล่ะเด้อว่าซั่นปู่เพิ่นว่าน่ะ
โอ้
สามสามอันโอ้สามห้าห้าสอง
คันนี้บ่พ่อคันขาว
จ้าคันนี้ล่ะจ้า
อืมปูเพิ่นท่วงเพิ่น
จ้า จ้าปู่เพิ่นท่วงเลยแหม
อืม
เอาละเด้อว่าซั่นลูกหลานเอ้ยว่าซั่นปู่เพิ่นว่าน่ะพากันเอาเด้อว่าซั่น
เอาคุณแม่มานหลายปานใดก็ยังบ่ทันได้ถาม
อันก็บ่ได้หลายดอกได้พอได้มาให้ปู่ได้ กินได้ทานน้ำปู่จะเล็กน้อยๆหั่นล่ะน้ำใจปู่เนาะเพิ่นให้มาเนาะเฮามาหาเพิ่นมื้อใดมื้อเดียวเนาะ
เพิ่นบอกเพิ่
เพิ่นให้โชคเนาะ
จ้าเพิ่นให้โชค
นบอก คักๆติ
จ้าเพิ่นบอกคักๆก็เลยมา
เพราะว่าเมื่อนั้นเนี่ย ก็คือเห็นคุณแม่เนาะค่ะอยู่ดอนปูตาได้เห็นกันได้ทักกันอยู่
จ้าเห็นอยู่ดอนปู่ตาเห็นกัน จ้า
เมื่อนั้นเป็นวันที่สิบห้าถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะแม่
จ้าวันที่สิบห้าแล้วจ้าเพราะว่ามื้อรุ่นมาก็แม่นมื้อเลขออก
จ้ะ บ่สิบสี่กับสิบห้าสองมื้อนี่ล่ะ
โค้งสุดท้าย
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
ได้มื้อนั้นเฮาว่าโค้ง
แม่น
เพราะว่าเมื่อนั้นก็ได้ไป
สุดท้ายเลย
มื้อวัน มื้อวันหยังล่ะฮะ
นี่อยู่เลาะๆนี่ล่ะ
แม่ซื้อว่าจังไดก็จ้ะ
ซื้อแม่ติ๋ม
ซื้อแม่ติ๋ม
จ้าแม่ติ๋ม
เดินทางมาจากกัน
มาแต่สังคอมเนาะแม่
จ้ามาแต่สังคอม
แม่ติ๋มสร้างคอม
จ้าแม่ติ๋มสังคอม
ไปเลยพ่อ
มาครั้งแรกก็มาได้โชคเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ามาครั้งแรกก็มาได้โชคโลดปู่เพิ่นก็ให้คักคักให้สองเจ็ดกับสามหกคั่นน่ะ
ค่ะ
โอ้เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกได้ว่าซื้อเอาเด้อลูกเด้อซื้อเอาเด้อว่าซั่น ปู่ฝันคักฝันแน่ว่าซั่นว่าน่ะ เพิ่นให้ปู่น่ะว่าซั่น
อันอันนั้นว่ามางวดแรกก็เลยซื้อไว้บ่หลาย
จ้าซื้อไว้บ่หลายแต่มันงวดแต่ว่าก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาหาปู่มาเออ มา นำอกนำใจปู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้าว่าปู่เพิ่นนั่นก็มาหั่นล่ะพากันเอารถมาปู่ก็เลยว่าโอ้ปู่ละฝันว่าซั่นเออ
ปูก็
แม่นคันนี้อีหลีล่ะเด้อว่าซั่นปู่ว่าซื้อเอาเด้อลูกหลานกลับเมื่อนี้ว่าซั่นวันที่หนึ่งอันพฤศจิกานี่ว่าซั่นปู่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อฟังเบิงพอจ้ำนี่ฝันแล้วเพิ่นก็
จ้า จ้า จ้า
พอจ้ำฝันว่าจังใดก่อนค่ะที่เพิ่นบอกความฝัน
ฝันว่าอันว่าพระเทพนี่เอาเด็กน้อยมาให้พ่อตาจำนี่อุ้มผู้หนึง
ค่ะ
พ่อตาเลยได้เอา เอาแล้วล่ะฝันอันละว่าหนูสิมีรถมาจอดอยู่เฮือน อันปู่ตาจำนี่ล่ะผู้หนึงนี่ล่ะว่าซั่นคันหนึงนี่ล่ะเพิ่นว่านี่ปู่เลยว่าเออคัน สิแม่นรถคันนี้ล่ะติเลขรถคันนี้ล่ะ ปู่ว่าคันมีรถมาจอดนี่เลขมันจะออกว่าซั่น
ต้องปิดพัดลมนะคะพัดลมมากค่ะ
ปู่เพิ่นว่า
โอ้ปูมาจอดปูกระทักเลยเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
เพราะว่า
แสดงว่าพ่อจำกับฟันดีแล้วฟันเห็นกษัตริย์
จ้า จ้า
ก็ถือว่าฟันดีเนาะแม่เนาะ
ฝันดี
ฝันเห็นพระเทพค่ะ
แต่ว่า ปูทักจังสั่นแม่มักบ่บัดนี้
มักอยู่
มักเลยเนาะ
มักหาสองหั่นล่ะ
มักหาสอง
จ้าว่าหาสามสามหามันออกแล้วมันจะออกอีกบ่ล่ะ
ค่ะ
ออกได้ค่ะเห็นบ่
จ้า
ได้คือ
ออกได้
แปดสามสาม
เก่า
แม่นบ่
แปด
จ้า <laughs> เนาะแต่แปดสามสามแปดมันยังออกได้เนาะ จ้าแมน
กะแต่ว่าตัวที่แม่มากเป็นพิเศษขึ้น
มักหาสองน้ำปู
หาสองสองหา
จำเพิ่นเว้านี่ล่ะจ้า
ทะเบียนรถเนาะจ้ะ
จ้า
ทะเบียนรถ
สามห้า ห้าสอง ปูเพิ่นสี่เลยเด้สี่บอกเลยนะขี่รถเขามาจอดมา
ทะเบียนรถ สามห้าห้าสอง
ก็ถ้าตัดแล้วมันกับเลขมันหลายโตเด้ค่ะ มันตัดมาดึงมาสองโตเนาะแอบ
สามห้าห้าสอง
จ้า
แล้วก็
แต่ว่าโตแม่มากนี่คือหาสองสองหาเนาะค่ะเนาะ
จ้าปูเพิ่นไปซี่เด้ ปูเพิ่นย่างไปซี่ป้ายรถเด้
ค่ะ
จ้า แล้วปูเพิ่นก็ว่าว่าคันรถมาจอดหน้าบ้านปูนี่มันจะออกปูว่าคันรถได้มาจอดบ้านปูนี่ มันคันใดมาจอดมันจะออกสอบออกว่าซั่นปูเพิ่นว่า
มันมีสามสอง
มันจังสิครบ
พอ
จ้า
รถมาจอดพอจำก็ทักเลยว่ารถ
จ้าทักเลยแล้วก็เว้าให้ฟังพร้อมว่า ฝันโอ้ปู่ละฝันเนาะว่าซั่นเขาจำว่าน่ะ
ตัดออกมาแล้วก็บ่หลายคู่ดอก
จ้า
มีสี่คู่
แต่ว่าแม่เราก็ดึงตัวเด่นออกมาให้อยู่เนาะจ้ะเนาะหาสอง
จ้า
ทะเบียนรถแม่เตรียมมาแต่สามข้อมเมื่อนี่
จ้า
มาเฮ็ดอหย่างแน่จกก็จ้ะแม่
เออกับว่าโศกว่าหมานนิดๆหน่อยๆกับมาหาพอตาจำเฮานี่ล่ะว่ามาหาเล่าอีกกับ
อืม
มาบูชาโชค
<coughs> จ้ามาบูชาโศกมา
อืม
เฮ็ดหยังน้ำเล่านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังน้ำเล่านี่ล่ะมาหาเล่าน่ะ
อ่ามีพิธีอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าเล่าก็เลยว่าฝันเกี่ยวนี่ล่ะเอาคือดีแท้สนอกก็เลยว่าสิบ่โศกน้ำตาจำอีกบ่ก็เลยว่าจังซี่ ปู่เลยว่าอันตาเลยว่าซื้อเอารถเด้อว่าซั่น
โอ้ทะเบียนรถเนาะแม่เอาแม่โชว์ตัวเลขทะเบียนรถให้พี่น้อง
อืม จ้า
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแน่จ้ะ
จ้านี่เด้อจ้าเด้อตัวนี้ล่ะที่ตาจำเพิ่นทวงเฮานะว่ารถคันนี้ล่ะจ้า
ค่ะ
ป้ายนี่ล่ะจ้า จ้า
โอ้มาแรงเด้อเด็ก
จ้า จ้า
อืมเลขห้าสองห้าสาม
สาม
จ้างวดก่อน
นี่
มาแรง
ปุ
ค่ะ
ตาจำเพิ่นก็ให้เฮาสองตัวจังซี่ล่ะจ้างวดก่อนเพิ่นก็ให้สามหกกับสองเจ็ดเท่านี้ล่ะจ้าเพิ่นให้เฮานะ
แม่นจ้ะ ค่ะ
อ่างวดนี้เพิ่นว่าตัวนี้ล่ะเพิ่นก็เอาไปซี่บอกเฮาเนาะ
ถือว่าเป็นเลขเพิ่นให้ต่องวดเนาะจ้ะแม่
บ่หลายโต
จ้าเพิ่นให้ต่องวดเพิ่นก็บอกว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกาว่าซั่นเพราะว่าเลขรัฐบาลไปซื้อเอาเด้อว่าซั่น ปู่เพิ่นบอกเนาะ
อืม เอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อพินิจพิสัย
จ้า จ้า จ้า
อ่าวิเคราะห์ดีๆค่ะ
จ้าวิเคราะห์ดีๆเบิ่งดีๆ อืม
มักก็ค่อยซื้อเนาะค่ะแม่
ก็มักก็ จ้ามักก็ซื้อคันผู้บ่มักก็บ่ซื้อละเนาะก็ปู่เพิ่นได้เว้าจังซี่เพิ่นได้บอกเฮาคำนี้เนาะเฮาก็เว้าคือปู่เพิ่นบอกเฮา
แม่นจ้ะ ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเน้นตัวนี้ล่ะเน้นเลขรถนี่ล่ะ เพื่อเพิ่นฝันคืองวดก่อนงวดก่อนเพิ่นก็ยังฝันได้เนาะงวดนี้เทื่อ
ก็ยังแม่นติแม่
หา
งวดก่อนเพิ่นยังว่ายังแม่นติ
จ้างวดก่อนยังแม่นน่ะสองเจ็ดกับสามหกสองโตเท่านี้ล่ะจ้าเพิ่นให้
ค่ะ
จ้า
มันก็บ่หลายโต
จ้า
เพิ่งมาหาพ่อจำครั้งแรกกับ
เพราะ
จ้า
มาโศกมาหมานโลดเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่งมาครั้งแรกก็มาส่งมาหมันแล้วก็งวดนี้มาปู่ตาจำแล้วก็บอกว่าตัวนี้ล่ะจ้าตัวนี้ล่ะ
เอาแม่มักตัวใดพิเศษกว่าจ้า
จ้าแม่ก็มาหาสองนี่ล่ะหลายเนาะ
ห้าสอง
จ้าเพราะว่า
ขีดเส้นใต้
ตาเพิ่นเอาไปซี่เด้เพิ่นเอามือไปซี่บอกเฮาเด้
โอ้พ่อ
ค่ะ
จ้า
จำเอามือไปซี่ตรงหาสอง
จ้าซี่บอกจ้าซี่บอกหาสองเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็บอก สี่หาสองตัวเดียวนี่ล่ะ
เอาหาสองก็มาเนี่ยมาแห้งอีกแล้วล่ะ
จ้า
ค่ะ
มาแห้งอีกแล้วหลายหลายอาจารย์หลายเซียนอยู่ที่เพิ่นให้มานี่หาสอง
จ้า
แต่ ค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะเพื่อเห็นเพื่อจะมีโชค
จ้า ซื้อไว้เด้อจ้าเด้อเลขรัฐบาลเฮานี่ล่ะซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้ตัวคันว่า แต่งวดก่อนมางวดก่อนตายังให้สองเจ็ดเนาะงวดนี้ตาสี่ห้าสองนี่ล่ะจ้าก็ซื้อไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเฮาก็ได้ เพื่อตาเพิ่นให้เฮาอีกเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะค่ะขอขอบคุณแม่ติ๋มนะคะ
จ้า จ้า
ที่ แบ่งปันแนวทางเว้าเรื่องตัวเลขให้ฟังเนาะค่ะเพื่อจะมีโชคนำกันนะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าเพื่อมีโชคนำกันเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
เพราะว่า
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ะ